สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ วันนี้มาทำข้าวเกรียบข้าวโป่งค่ะ แม่อุ๊ยเคยทำแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไฟไม่ค่อยแรง วันนี้มีมีถ่าน แล้วก็ไฟกลางๆค่ะ ลองลองทำดูครั้งที่สองค่ะ ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นนะคะ <laughs> กลับไปกลับมา ก็เริ่มโป่งนะคะ ได้ไฟก็เริ่มโป่ง แม่อุ๊ยก็ลองทำดู คือขนมซองอ่ะที่ที่เป็นพวกเอ่อที่เขาผลิตมาขายแม่อุ๊ยว่ามันมีความเค็มเยอะมีชูรสเยอะแม่อุ๊ยก็เลยหาของกินที่เป็นของโบราณ ที่เราทำผลิตกันได้เอง อันนี้ก็น่าจะมาจากข้าวเหนียวที่ บดบดแล้วก็บีบให้เป็นแผ่นกลมๆมานะคะ ก็กินอร่อยอยู่นะคะกรอบๆลดความเค็มอะค่ะ แม่อุ๊ยเคยเห็นเขาหิ้วขายตามสี่แยกไฟแดงนะคะ มันแพงขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยค่ะ จากแต่ก่อนนี้สอง สองแผ่นยี่สิบ เดี๋ยวนี้แม่อุ๊ยซื้อแผ่นละยี่สิบบาท สองแผ่นสี่สิบ ทำไมมันแพงขึ้นเรื่อยๆคะเพื่อนๆ ก็เลย อ่ะ ไหนลองมาปิ้งทำดูซิ มันก็ มีต้นทุนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่น่าจะแพงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราทำกินเองได้เราก็ไม่ต้องไป ซื้อเขาแพงๆเนาะอะไรเงี้ย ปิ้งหลายๆครั้งก็เริ่มเกิดความชำนาญแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า เป็นแผ่นสวยนะ กรอบอร่อยด้วยนะ แม่อุ๊ยได้ลองชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปทำขายสำหรับคลิปนี้ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ การปิ้งข้าวโป่งของแม่อุ๊ยก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็ได้ ข้าวเกรียบไว้กินเล่นสามอันนะคะ
บ๊ายบาย